คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel เชื่อมาให้โชคเลขทะเบียนมาแน่ จงอางเลื้อยซุกรถชาวบ้านที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกต่างแปลกใจพบงูจงอางตัวใหญ่เลื้อยซุกห้องเครื่องรถยนต์จอดริมถนนเจ้าของเปิดไฟเลี้ยวไม่ติดเลยเปิดฝากระโปรงดูเจอขดอยู่คาดอากาศหนาวจึงมาหาไออุ่นเผยในหมู่บ้านไม่เคยเจอตัวขนาดนี้คอหวยไม่พลาดจดทะเบียนรถไปเสี่ยงดวงงวด สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาคอหวยไม่พลาดครับแห่ส่องทะเบียนรถและจดทะเบียนรถไปเสี่ยงโชคครับเลขทะเบียนรถได้แก่บอใบไม้พอพาน ห้าสามสองห้า ครับท่านผู้ชมครับมีเลขสามตัวด้วยกันนะครับได้แก่เลขห้าเลขสามแล้วก็เลขสองครับมีห้า สองตัวครับเลขทุกงวดมักจะออกเบิ้ลออกหามนะครับนี่ก็มีห้า สองตัวนะครับใช้เป็นแนวทางได้นะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับ แอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้ทุกทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ